ตำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตำน้ำพริก น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกปลานะคะ มีปลานิลหนึ่งตัวปลาทับทิมหนึ่งตัวค่ะเป็นปลานิลน้อยทับทิมน้อยค่ะเพื่อนๆปลาเราเลี้ยงเองตัวไม่ค่อยโตค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตำเสร็จแล้วคือไม่ได้ ตอนทำนะไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าอยู่กับฟอร์จูนสองคนฟอร์จูนกำลังซนค่ะดึงนู่นดึงนี่ ก็เลยมาทำเสร็จแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเป็นน้ำพริกปลาเราค่ะของเราเองค่ะ ปลาที่สระของเราเองค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะผัก เพื่อนๆจ๋า ผักสดๆ กินกับข้าวเหนียวดำอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆลูกชายล่าไม่กินข้าวเจ้าไม่ค่อยชอบข้าวเจ้า ก็เลยต้อง วันสองวันก็ต้องนึ่งข้าวให้ฟอร์จูนค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวปนกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็มานึ่ง กินกับน้ำพริกตอนเช้าๆค่ะ ลูกชายล่าไม่ค่อยกินข้าวเจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักที่กินแก้ม เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติพาเพลินด้วยนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันยาวๆค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ค่ะเพื่อนๆเป็นข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวใหม่ค่ะข้าวเหนียวเคี่ยวงู อยู่กับลูกชายล่าชายล่าสองคนทำอะไรก็ทำยากดึงไม้ดึงมือ น้ำพริกปลาหนึ่งถ้วยกับผักสดๆแล้วก็ข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ใส่แมสด้วยสิคะ
เออใส่แมสด้วย
วันนี้เรามาตลาดนัดคลองน้ำไหลเย็นกันนะคะ จะมาสาธิตการปอกมะละกอค่ะ เพื่อความสวยงาม
ดูด้านหลังด้านหลัง
ดูด้านหลังด้านหลัง ปลาลำก็เพาะพูดไปเรื่อยๆ เราต้องเอา ไส้เอาเม็ดออกก่อนเนาะ
อ่า
เพื่อความ
ก่อนก่อนที่เราจะทำนี่เราก็เช็ดมะละกอให้สะอาดก่อนใช่ไหมเนาะเราก็เช็ดก่อนเพื่อความสะอาด
ใช่ เพื่อความสะอาด
แล้วก็ไม่ได้โดนมือเราเลยอ่าสะอาดมากๆน้องเป็นคนขายน้องแผงข้างๆเป็นคนขายสาธิตให้น้องดูก่อน
ไม่ได้สัมผัส
รุ่นพี่รุ่นพี่ต้องทำให้น้องดูอ้าว
เริ่ม
ค่ะ
หลังสวยมากเลย
สวยมาก
อ่าสวยสวย
มะละกอฮอลแลนด์นะคะหวาน
ค่ะ
อร่อยมีประโยชน์
ค่ะ มันเนื้อแน่นหวานเย็น ฮอลแลนด์อะหวาน
เอาวันนี้ร้านมาไวเนี่ย
ไม่ได้มาขายผักสี่นัด
ใส่ผักนี้บ้างนี้
อ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ดูดิ ลูกเล็กกล่องนะ
น่าเห็นไหม มันสร้างมูลค่าสร้างมูลค่าให้มะละกอ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
กล่องละยี่สิบบาท
ค่ะกล่องละยี่สิบบาทมะละกอฮอลแลนด์ อ้าว
ไหม
นี่นี่ น้องแผงข้างๆนี่ คนสวยสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะชาวตลาดนัด คลองน้ำไหลทุกคนเลยนะคะ
วันนี้ก็บอกอย่างนี้นี่ไงแต่เอา
วันนี้มีผักสด
จ้าผักสดๆทั้งนั้นเลย
ทางนั้นเลยมีบวบมีถั่วฝักยาว
ผักปลูกเอง ค่ะ
เดี๋ยวจัดร้านให้เต็มก่อนแล้วค่อยโฆษณาอย่างเงี้ย
จ้า อันนี้สลัดสลัดโล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะวันนี้มาตลาดนัดค่ะ ไม่ได้มาหลายนัดแล้ว วันนี้ได้กล้วยมาค่ะเป็นกล้วยน้ำว้านวลกล้วยเล็บมือนางกองละยี่สิบห้าบาทน้องเอาอะไรดีคะ อันนี้สิบบาทน้องจ๋า นี่ค่ะหวีใหญ่
อันนี้แหละ
นี่สามสิบบาทลูก
อันนี้แหละ
จ้ะเดี๋ยวกลับมาก่อนนะคะ อืมจ้ะ ผักก็ยังไม่ได้กำค่ะเพิ่งมาได้อะไรมามั่งนี่ค่ะ ชะอม นางรัก โหระพาเอ้ยอะไรกะเพรา
ได้ขายได้
มากับรถคู่ใจค่ะเพื่อนๆมากับรถคู่ใจรถพ่วงคู่ใจค่ะ แล้วก็มีได้ผักอะไรมา ดูก่อนค่ะได้ผักกูดค่ะเพื่อนๆ
กล้องเห็นผักเลยดีมากกว่า
<laughs> ผักกูดหนึ่งเข่งค่ะมีผักกูด ผักกูดแล้วก็อะไรอีกนี่แล้วก็มีฮ่องเต้ผักฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องกง เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆกำผักก่อนนะคะแล้วก็อันนี้มีบวบบวบมั่งนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆกำผักก่อนค่ะ กำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกำไปขายไปอันอันกำก็จะหมดแล้วค่ะนี่ค่ะคือกวางตุ้งเนี่ยจะหมดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้กำค่ะ มีนางรักชะอมฮ่องเต้ฮ่องกง ผักกูดบวบ กล้วยมานิดหน่อยค่ะหน่อไม้ดอง บวบหอมยายสิบบาทจ้า ไม่หอมมากนะยายนะ ถ้าหอมมากก็ผิดลมเนาะ
อืม
จริงจริงไหม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครีมซีฟู้ดนะคะ
ไม่แก่แล้วมั้งอ่ะ
ไม่แก่หรอกค่ะ อันเนี้ยเนี่ยเป็นเม็ดกำลังดีค่ะนี่ค่ะ แต่อันเนี้ยยังไม่แก่
ปอกเปลือกออกย้ายอย่างอร่อย
ปอกเปลือกออกอร่อยมาก บวบบวบเนี่ยมันเป็นแน่นเนื้อแน่นยาย
อันนี้ก็เล็กจัด
แกงเนี่ยแกงอร่อย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อร่อยค่ะ โอ้โห น้องแก้มไม่แวะสวัสดียายเลยนะ ไป ไปกุนกุนเลย <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขอเก็บภาพก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกำตรงกองอยู่ตรงหน้านี้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน วันนี้มาตลาดนัดด้วยกันนะคะ ลูกค้ากำลังเข้าค่ะ ไม่ได้มาสี่นัดแล้วค่ะเพื่อนๆ ติดงานนู่นนี่นั่น คนที่บ้านก็จะทำนาปัง หลานก็เลี้ยงหลาน ผักก็จะหวานค่ะ เลยไม่ค่อยได้มา วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเก็บผักมาค่ะ อย่างละเล็กอย่างละน้อยพอได้ค่ากับข้าวค่ะ
สลัดผักสลัดโบนะจ๊ะ บัวลอยเผือกไข่หวานนะคะ
อากาศเริ่มหนาว หนาวสามวันแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าหนาวมาก ที่นี่คือตลาดนัดคลองน้ำไหลนะคะ ตลาดนัดคลองน้ำไหลข้างธกสค่ะ ลืมเฟสมาร์คค่ะ เลยต้องใส่แบบนี้ไว้ มันเหม็นฝุ่นค่ะเพื่อนๆ แบบลูกค้าเดินไปเดินมาฝุ่นมันลอยเนาะ มันลืม หายใจไม่สะดวก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกติดตามรับชมค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็ขอบคุณมากๆ อยู่ในประเทศก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ